สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ทองคำกันประจำวันที่ 20 พฤศจิกายน 2566 โดยการวิเคราะห์นี้จะใช้เทคนิคที่ชื่อว่า Technical Action Analysis คือการใช้สถิติบวกกับสัญญาณตลาด Real Time เพื่อมาเพิ่มโอกาสในการตัดสินใจ เรามาดูรอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily กันนะครับ รอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily นะฮะตามระบบของเรานะตอนนี้ก็เดินทางมาแล้วก็อยู่สักประมาณ 5 แท่งนะฮะก็อยู่สักประมาณ 2,000 กว่าจุดเองก็ถือว่าน้อยนะครับเมื่อวีคที่แล้วนะเราวิเคราะห์บอกว่าเขาขอพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนแล้วมีโอกาสที่จะเดินทางต่อแล้วก็สร้างนะครับสร้าง demand zone ผลปรากฏว่าก็ยังคงเป็นไปตามที่เราคาดการณ์นะครับยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่ากรอบ demand zone กรอบนี้ก็อยู่ประมาณ 7,000 จุดนะครับแต่จากราคาปัจจุบันนะฮะก็ เลยครึ่งขึ้นมาแล้วนะครับก็คืออีกสักประมาณ 3,000 กว่าจุดเองนะฮะก็จะเป็นโซน TP แต่อันนี้เป็น time frame ที่ใหญ่นะฮะเราจะเอาไว้ดูแค่เทรนด์เนาะนะครับส่วนในวันนี้นะครับในระยะใกล้นะฮะบอกว่าอยากจะขึ้นได้อีกนิดนึงโดยเปอร์เซ็นต์การขึ้นมันจะมีไม่เยอะแล้วนะครับเพราะว่าเขาอยู่ในช่วงของที่เป็นเรียกว่า overbought แล้วนะครับใน time frame daily แบบนี้นะครับดังนั้นลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟนะครับก็จะอยู่ในแนวอีกสักนิดนึงนะอย่างน้อยก็จะต้องขึ้นไปทดสอบแนวเดิมอีกสักชุดหนึ่งก่อนนะครับแล้วเกิดการเบรกนะครับส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขาเป็นโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นนะครับโมเมนตัมระยะกลางฝั่งขาขึ้นชุดนี้ก็ค่อนข้างจะสวยเลยทีเดียวนะครับเดินทางมาตั้งหมื่นกว่าจุดนะฮะ 16,000 จุดแต่ตอนนี้นะครับหดตัวกลับหาศูนย์ตอนต้นเดือนนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็เหมือนจะเบรกแล้วนะครับกำลังจะมีการสร้างคลื่นลูกใหม่แต่อันนี้มันเป็นคลื่นลูกที่2จะต้องรอเป็น divergence นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับอันนี้เป็น time frame ใหญ่นะครับแต่ต้องใช้เวลาในระดับในการเคลื่อนที่ระยะกลางอย่างน้อยก็ประมาณ3 เดือนนะครับ ส่วนตลาดนะครับตลาดยังคงมีการซื้อขายในระดับที่อ่อนแรงนะครับแรงซื้อนะครับอยู่ในโซนที่เรียกว่าเกือบแข็งแรงแล้วตอนนี้ก็มีแนวโน้มว่าจะลดลงนะครับส่วนแรงขายนั้นก็ยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวแล้วก็มีแนวโน้มมันจะเพิ่มขึ้นตามกลไกเบื้องต้นนะครับแรงซื้อลดลงแรงขายเพิ่มขึ้นในโซนที่เรียกว่าก่อตัวก็ยังคงเป็นกรอบไซด์เวย์นะครับยังไม่เดินทางนะครับแต่อย่างน้อยนะแรงซื้อในตลาดก็มีมากกว่าแรงขายนะครับเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ Daily ว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นนะครับในระยะใกล้นะครับมีโอกาสจะขึ้นได้อีกนิดนึงมันเป็นช่วงของปลายนะฮะดังนั้นลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟก็จะเป็นแค่แรงจะไม่ค่อยเยอะนะครับเพราะปริมาณ volume นั้นเยอะน้อยจะต้องรอดู action market ที่แข็งแรงที่กระทบ ตลาดก่อนนะครับเมื่อในระยะใกล้นะครับบอกว่าขอพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนนะครับก็จะส่งผลไปใน time frame ที่เล็กลงเรามาดูใน time frame ที่ 4 ชั่วโมงนะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นนะครับเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นนะตอนนี้นะเดินทางมาแล้วก็สักประมาณ12แท่งก็อยู่ที่สักประมาณเกือบ2,000 จุดเองนะครับก็ ราคาที่ดีที่สุดก็คือเกือบ 3,000 จุดเลยเมื่อวีคที่แล้วเราวิเคราะห์ไว้ตรงนี้นะครับเราบอกว่ามีโอกาสจะขึ้นได้อีก1ชุดนะครับเพราะว่าเขาจบรอบสัญญาณแล้วสร้างรอบสัญญาณใหม่นะครับที่ตรงเป็นเส้นแนวจิตวิทยาเส้นสีแดงของเราผลปรากฏว่าก็ขยับขึ้นมาแต่อย่าลืมนะครับยังคงอยู่ในกรอบนะครับกรอบไซด์เวย์อยู่นะครับยังไม่สามารถหลุดกรอบเพื่อจะเดินทางได้นะครับรออีกนิดนึงนะครับอีกสักประมาณ 1,000-2,000 จุดเท่านั้นนะครับส่วนในวันนี้นะฮะในระยะใกล้นะครับบอกว่าอยากจะขึ้นได้อีกหนึ่งชุดนั่นก็หมายความว่ารอบสัญญาณที่เกิดนี้เกิด demand zone จากราคาปัจจุบันนะฮะขึ้นไปอีกสักประมาณเนาะประมาณ1,000 กว่าจุดนะฮะก็ตอนนี้ก็เป็น demand zone นะครับจบกรอบก็มา2ชุดแล้วนะครับเนี่ย demand zone ชุดนี้ก็เดินทางอยู่ที่ 2,000 จุดนะครับนะฮะชุดนี้ก็กำลังเริ่มเช้านี้เองนะครับมีโอกาสที่จะขึ้นได้อีก1ชุดโดยเปอร์เซ็นต์การขึ้นนั้นยังมีอยู่อีกในระดับหนึ่งเลยทีเดียว ส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขาเป็นโมเมนตัมฝึกขาขึ้นเล็กๆเพราะว่าเขาอยู่ในกรอบอยู่นะครับยังไม่เดินทางที่รุนแรงนะครับแต่ตอนนี้ก็ เหมือนจะสร้างคลื่นนะครับแต่เหมือนไม่อยากจะรุนแรงสักเท่าไหร่แล้วเพราะว่าเริ่มจะหดตัวกลับไปว่าแรงขาขึ้นนี้จะเริ่มมีน้อยก็อีกสักประมาณไม่กี่จุดเองนะครับนะฮะอีกไม่กี่จุดเองจะเคลียร์ demand zone นะครับแค่1,000 จุดเองนั่นก็หมายความว่านะครับนะฮะมีโอกาสที่จะอยู่ในกรอบอีกชุดหนึ่งนะฮะอาจจะติดแนวนะครับ resistance เดิมหรือเรียกว่าแนวต้านเดิมนะครับก็อยู่ที่สักประมาณเอาเต็มที่ก็ให้สักประมาณ 2,000 นะครับนะเพราะว่ายังคงติดยังคงเดินทางไปไหนได้ไม่ไกลนะครับส่วนตลาดนะฮะตลาดยังคงมีการซื้อขายในระดับที่แข็งแรงนะครับแต่ตอนนี้มีปริมาณการซื้อขายหรือว่า volume นั้นลดลงนะครับแรงซื้อนะครับอยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวนะครับแล้วก็มีแนวโน้มว่าจะเพิ่มขึ้นแต่ก็เพิ่มขึ้นไม่เยอะแล้วนะครับส่วนแรงขายนั้นนะครับยังคงเกือบอ่อนแรงแล้วแปลว่าในตลาดนั้นนะครับปริมาณการซื้อก็ยังคงมีอยู่นะครับเพราะว่าเขาเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นนะใครใช้ trend line ก็ชัดเจนเลยทีเดียวนะครับจุดเข้า demand zone ชัดเจนนะครับเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ 4 ชั่วโมงว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นนะครับยังคงเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นนะครับในระยะใกล้นะครับมีโอกาสจะขึ้นได้อีกหนึ่งชุดแต่อันนี้เป็นชุดที่2นะครับนะ demand zone ชุดที่2นะก่อนที่จะเกือบถึงปลายเทรนนะครับเพราะว่าเทรนชุดนี้เริ่มมานานแล้วนะครับนะตามกลไกนะฮะหรือว่าใครเรียนไปแล้วเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่าง time frame เราจะเห็นได้ว่าชุด demand zone ชุดนี้นะฮะจะเริ่มอยู่ปลายเทรนแล้วนะครับนะดังนั้นก็ มีโอกาสขยับขึ้นได้ไม่เยอะนะครับหรือว่าจะทิ้งขึ้นทิ้งช่วงหรือว่า period การเดินทางเนี่ยนะครับก็จะยังคงไม่เยอะแล้วเหมือนปีที่แล้วจะไม่เยอะเหมือนปีที่แล้วนะครับทีนี้เรามาดูใน time frame ที่1ชั่วโมงบ้างนะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นเป็นการจบรอบสัญญาณชุดก่อนหน้านี้เท่านั้นเมื่อวันศุกร์นะวันพฤหัสวันศุกร์เนาะนะครับส่วนในวันนี้นะครับหากแท่งนี้ปิดแท่งเขียวก็จะเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นของเรานะครับนะเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นก็อยู่ใน demand zone ที่มีแนวทดสอบจากราคาปัจจุบันก็สักประมาณ 1,000 จุดเองก็ถือว่าไม่เยอะนะครับส่วนในระยะใกล้นะครับบอกว่าอยากจะขึ้นได้อีกนิดนึงโดยเปอร์เซ็นต์การขึ้นนั้นมันจะมีไม่เยอะแล้วแปลว่าแท่งต่อไปเนี่ยจะปิดแท่งสั้นๆนะฮะเล็กๆไม่เยอะสักเท่าไหร่นะครับแล้วมีโอกาสที่จะพักตัวสักนิดนึงก่อนแล้วอาจจะวิ่งตอน บ่ายๆเย็นๆนู่นนะครับหรือว่าอาจจะเป็นพรุ่งนี้ นะครับ ส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับวันนี้ก่อกับศูนย์เลยนะครับนั่นก็หมายความว่ากรอบการเคลื่อนที่ตั้งแต่เมื่อวันพฤหัสวันศุกร์นั้นอยู่ในกรอบ sideway นะครับอยู่ในกรอบ sideway กราฟไม่เดินทางนะครับนะดังนั้นใครจะเทรดใน time frame ที่1ชั่วโมงก็แนะนำให้เป็นการเทรดในระยะใกล้หรือเรียกว่า sniper นะครับ sniper ตอนนี้ก็น่าจะไม่ทันแล้วนะครับ3แท่งมาแล้วนะครับใครเรียนไปแล้วก็น่าจะพอจำได้รอรอบต่อไปนะครับทำไมกราฟมันไม่เดินทางเพราะว่าทำไมอยู่ในกรอบ sideway ดูแล้วยังไงเป็นกรอบ sideway มาดูแรงนะครับ การซื้อขายนะปริมาณการซื้อขายอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงเลยทีเดียวนะครับแรงซื้อแรงขายเหมารวมไปเลยนะครับอยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวแล้วก็มีแนวโน้มว่าจะลดลงนี่นะครับว่าปริมาณการซื้อขายไม่มีปริมาณ volume ไม่มีลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟก็ยังคงไปไหนได้ไม่ไกลเราก็พอจะสรุปได้ว่านะครับ ใน time frame ที่1ชั่วโมงนะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นยังเป็นการจบรอบสัญญาณชุดก่อนหน้านี้เท่านั้นในระยะใกล้นะครับมีโอกาสจะเดินทางในช่วง period แคบๆเท่านั้นเพราะว่าเขายังอยู่ในกรอบที่เป็น sideway up เล็กๆเท่านั้นนะครับทีนี้เรามาดูเรื่องของปัจจัยกระทบค่าเงินนะครับที่ทำให้นะครับกราฟเดินทางได้นะครับใน week นี้นะครับตลาดยังคงคาดการณ์และก็สันนิษฐานว่าค่าเงินดอลลาร์นั้นยังคงมีโอกาสที่จะอ่อนค่าลงนะครับแต่ไม่เยอะนะครับตลาดคาดการณ์ว่าค่าเงินดอลลาร์นั้นมีโอกาสที่จะอ่อนค่าลงแต่ไม่เยอะนะครับดังนั้นจึงส่งผลทำให้ราคาทองคำนั้นขยับขึ้นได้ไม่เยอะเหมือนกันใครเรียนไปแล้วนะครับเรื่องสมการปัจจัยกระทบค่าเงินนะครับใจเย็นๆนะฮะไม่ต้องรีบนะครับใช้ระบบที่ตัวเองถนัดนะฮะสำหรับผู้ที่สนใจก็สามารถทักทายกันมาได้นะครับสุดท้ายนะครับอย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับเพื่อจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนักลงทุนสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ